สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ก็คอยกันอยู่ในทงไฮทงนาะสิไปเบิ่งไอ้ดำหน้าเหามือนแล้วก็เสียเอาขนมไปให้เด็กๆชุดเป็นดำหน้าเด้มติดตาม การเห็นหน้าเห็นหน,นาเด้อพี่น้องมาสิถึงคันใดไปฮอดคันใดแต่ก้าขงขงกับพระเจ้ากับเขี้ยวเลยได้นี่เขี้ยวลเลยเขี้วงามหละวานโอ,อเชี่ยนใส่ฝุ่ยลยเด็กๆเด็กๆผักกระดำนา ไปเบิง่งนสเปิรนดับนาเนานะมีแต่เด็กๆนั่นเลยดับนาทำให้ดับนา,บนายังบม่ได้ดับกับเจ้า ดำวนะัยเนาะชติมาน,นมานมดำ,ำหนยำนาเออว่าพี่ขนมขนมฝนดำนาได้ไงกด <laughs> นหน้า ปันกันลูกไปปันกันแม่นอนแล้วเคว่าคุณนิดาว่าจังได้เมืออม่อยอยบ่เมื่อยแหแล้วก <laughs> ินข่าวแล้วยังกินแล้วอ่าสติมา Sudah, sudah Mah.